จะเล่มทำถึงดีค่ะวันนี้นะคะในช่วงเช้าเราก็จะมีกิจกรรมโฮมแฮงที่แปลงเพิ่มมาเขาเจอนะคะโดยมีครูและผู้ใหญ่และนักเรียนสมสัชชานะได้มาร่วมด้วยช่วยกันทําแปลงนะคะหลังจากน้ําท่วมนะคะบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยค่ะ แนะนำจ้าถ้าพูดถึงยายนะมันก็ท่วมบ่อยที่สุดยายก็อยู่มาสิบกว่าปีแล้วก็พูดถึงว่าสภาวะมันก็เรียนรู้มานานเนาะเราก็เข้าใจที่เราอยู่ในที่ลุ่มแล้วเราว่าแต่ปีที่แล้วนี่เราเราว่าเออมันปลูกเต็มที่มันเต็มพื้นที่แต่จะจะไม่มีที่ว่างเลยมันมีทุกอย่างทั้งเตยทั้งของกินทุกชนิดขาเช่น ทุกอย่างอะ่ะมันมันอยู่ในโซนนี้หมดเราก็ว่าเออคงจะปีหน้าคงจะไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่มันคงจะมีของที่หลงเหลือจากปีที่เราทําต่อเน,นื่นองต่อเนื่องแต่พอผลสุดท้ายก็เหมือนเหมือนลอกตัวเองอะ่ะเหมือนว่าเออคงไม่ท่วมมากคงไม่ท่วมมากแต่ผลสุดท้ายมันท่วมสูงสุดท่วมหนักกว่าค่ะก็ว่าเสียใจไหมมันก็ได้เรียนรู้มานานมันก็ได้รู้สถานาการณ์ดินฟ้าอากาศ ว่าตรงนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้ว่ามันว่ามีความเสียดายมันก็มีบ้างเสียดายอยู่ที่เราลงพื้นไปแล้วมันก็จะได้ไม่ได้พืชพันธุ์กลับมามันสูญหายไปเลยก็ขอเชิญชวนพี่น้องมาจะมาก่อนงานก็ได้เพื่อจะไม่ได้บบเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะพยายามสร้างไอ้นั่นแหละให้ให้มันงามในปีใหม่แต่ก็รู้จะทันหรือไม่ทันมันอาจจะทันส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ทันอันนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องมามีส่วนร่วมในงานหรือหลังงานไอ้นั่นอะไรในกลางงานหรือก่อนงานจะมาช่วยก่อนก็ได้ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนที่จะมีใจยินดีจะมาช่วยหรือแค่ส่งใจมาให้ก็ดีใจแล้วค่ะวันนี้เนี่ยก็จะเป็นอันนี้อันนี้เรียกว่าสวนสวนที่เราเป็นเซอมาคา์เตอร์ ซึ่งแม่เปียเนี่ยก็จะดูแลวันนี้เราก็จะมีทีมที่เข้ามาในกลุ่มนี้ด้วยกันสามคนงานหลักๆก,ก็คือเด็กๆก,ก็จะช่วยกันสัดสางสัดสางต้นไม้ที่มันตายทีนี้พอสัดสางต้นไม้ที่ตายแล้วเนี่ยเราก็จะแยกด้วยแยกว่าอันนี้เอาไปทำทำปุ๋ยอ่าอันนี้เอาไปทําฟื้นเข้าครัวอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนที่มันเป็นขยะที่เป็นถุงดํากระเบื้องที่มันแตกอะไรเงี้ยเพราะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่น้องเขาจะ แบ่งกันก็คือ ένα, ททท alt, enfin, 1ทีมที่จะท mm ําการสะทางออกแล้วสองก็คือทีมที่จะเคลียร์เคลียร์แยกประเภทแยกประเภทนะคะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้ในการเคลียร์แยกประเภทด้วยจากนั้นเราก็อีกส่วนหนึ่งก็จะทำคูนดินเนี่ยคุ้ยดินคุ้ยดินดึงพลพูนดินให้มันให้มันสามารถที่จะตากดินไว้เพราะว่าตอนที่มันน้าท่วมเนี่ยมันก็จะมีคุ้ยดินซีมามันจะได้ตากดินเพราะนั้นบรรยากาศของการ ก็คือจะมีทีมที่เราเห็นผู้ใหญ่นี่ก็จะช่วยกันปลูกกระเทียมก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือยังปลูกกระเทียมอยู่นั้นก็จะช่วยกันปลูกกระเทียมเพราะฉะนั้นงานเนี่ยภาพของมันจะไปด้วยกันล้อไปด้วยกันก็คืออ้าวหรือหรือก่อนหรือหรือหรือพวกที่มันเป็นพืชที่ตายแล้วนักเรียนเนี่ยจะมีทั้งทุกระดับชั้นรวมกันนะคะ ว่าจะมีตั้งแต่ชั้นระดับต้นไปจนถึงผู้ใหญ่เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ทํางานร่วมกันทุกพุทธสถานรวมกันด้วยเพราะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นเป็นกิจกรรมที่ทําให้เด็กๆเ,เนี่ยได้ทํางานสามัคคีร่รวมกันคือเขาอาจจะงานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นเป็นกิจกรรมให กเกิดจิตวิญญาณร่วมกันมไม่ได้หมายความว่าเรามาทํางานเพื่อให้มันต้องางงี้อย่างนั้นแต่ว่าเราจะทํำยังไงที่ให้เขาสามารถสามาัคคีร่วมกันได้โดยมีงานเป็นตัวสื่ออะ้รเ,เรียกว่ามีงานเป็นตัวอาศัยในการที่ให้เขาได้หล่อหลอมรวมกันใช่ใช,ใช่เพราะ,ะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นก็คือกิจกรรมที่ เราต้องการที่จะมุ่งเน้นคุณภาพทางคุณธรรมที่ทําให้มันเกิดขึ้นการหล่อหลอมรวม,มเราก็ถือเอาโอกาสของอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นกับบ้านร้านนี่แหละเป็นโอกาสที่ทําให้เด็กๆทุกพุทธถานผู้ใหญ่ทุกๆท,ท,ที่ได้มารวมกันแล้วก็มาทํางานด้วยกันอี้ยะเงีการนี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยทําให้เด็กๆก,ก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ได้หนักใจกับการทํางานเพราะว่า สิ่งที่เขาได้รับก็คือการได้อยู่กับเพื่อนๆได้อยู่กับพี่ๆได้อยู่กับนังน้องได้อยู่กับผู้ใหญ่ประมาณนี้ก็ดูแล นะคะเด็กวันนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายรวมกันก็ประมาณ57คนนะคะตั้งแต่เด็กตั้งแต่ม .1 ถึงม .6 ค่ะแล้วก็ปปชด้วย,วยก็วันนี้นะคะที่เรามาทํานี้ก็คือเรามาเคลียเคลียเพิร์มาคันเจอร์ของไม่เปลี่ยนเพราะว่าวันนี้นะเนี่ยคือแหรเราอะจะมีสลัดมาให้20ถาค่ะเราก็เลยแปลงเรายังไม่มีเราก็เลยมาเตรียมตรงนี้ไว้เผื่อได้ปลูกค่ะไว้รอพี่น้องเราตอนปีใหม่นะคะเราจะจัดงานตลาดอริยะ แล้วก็วันนี้เด็กก็คือประทับใจมากคือเด็กเด็กมีความสามารถีแล้วก็เขาก็ได้พัฒนาเขาขึ้นแล้วก็ที่อย่างหนึ่งคือรู้สึกทํางานกับเด็กและอบอุ่นเราได้ฝึกฝึกฝึกลดตัวเราด้วยทําไงอยู่กับเด็กเขาจะมีความสุขแล้วเ็าสามารถคุยกับเขาแล้วสนุกสนานก็ไปได้ค่ะเพราะวันนี้ดีที่ว่าบรรยากาศดีดไม่มีแดดปกติถ้าแดดนี้จะไม่ได้ขนาดนี้นี่ถือว่าแดดแล้วก็เราก็เหมือนคุยกันไปเล่นกันไปแล้งานก็เสร็จค่ะค่ะคิดว่ามาเรียนเกษตรดีกว่า ซึ่เลือกมาทางนี้ดีกว่าเพราะว่าตอนที่ท่านฟ้าไทยมาพูดให้เราคิดมันทําให้หนูอ่ะอยากเข้ามาทางนี้อะคะ่ะเหมือนแบบว่าพอหนูได้เข้ามาจริงๆหนูก็คิดว่าเอ้ยมันก็ถูกทางจริงๆอะ่ะมันแบบเหมือนที่เราเหมือนที่ท่านพูดนั่นแหละท่านพาทำอะคะ่ะตอนช่วงแรกๆอะท่านก็พาทำอย่างเดียวเลยะคะ่ะพาทำพาทำมาทำ,าทำบริหารจัดการเองว่าจะทํำยังไงในฐานนั้นเรื่องอะไรบ <c oughs> <c oughs> ้างก็เสนะะ่หนี่แหละค่ะเรื่องเกี่ยวกับแบบ การเป็นเจ้าของฐานนะคะทำให้เราได้ฝึกพูดจากคนที่พูดแบบถือโพยแล้วก็แบบมือสันสันก็กลายเป็นคนที่พูดแล้วก็แบบไม่เก่งแล้วก็พูดกล้าพูดมากขึ้นนะคะแล้วก็แบบคือมันทําให้เราได้เห็นว่าเกษตรก็มันทําให้เรามีชีวิตอยู่รอดพอได้แบบไปทําในช่วงของการตลาดใช่ไหมคะมันก็แบบทําให้เราได้คิดว่าเฮ้ยมันไปรอดจริงนะมันถ้าเรารู้จักแปรรูป มันไปรอดแน่ๆมันมันไปได้ค่ะมันไม่อดตายแน่ๆถ้าเป็นแบบนี้ค่ะเพราะเราได้ไปลองทํามาแล้วเราก็เห็นว่ามันบางอย่างเราคิดว่าขายไม่ได้แต่ว่ามันก็ขายออกกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำ mm hmm. ก็เห็นเขาช่วยกันทํางานดีก็มีความสุขแล้วค่ะเห็นทุกคนช่วยกันตั้งใจทํางานแต่บางคนก็เหนื่อยก็เข้าใจอยู่ว่าต้องนั่งพักอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือเราทําด้วยจิตที่ินด,ดีดีกว่าไม่ต้องไปบังคับให้ใครทํา ถ้าเขายินดีเขาก็จะทําเองแบบนั้นมากกว่าคือเรารู้สึกว่าเราทาแบบนี้ดีแล้วเราก็ทําไปของเรา,เตาแต่ว่าตา,ตามฉััทะาไหมค่ะรู้สึกว่าวันนี้หนูก็ยินดีนะคะมันไม่ใช่งานที่ยากแล้วก็ไม่ใช่งานที่ลําบากมันอาจจะเลอะโคนหน่อยแต่ว่าคือเราก็เคยเลอะมามากกว่านี้แล้วมันก็ผ่านมาแล้วครับผมก็ผมเป็สิทธิเก่าจากบวรภูผาฟ้าน้ำครับ มาครั้งนี้ก kind of the ็มันเมื่อกลับมาช่วยหลวงปู่ครับช่วยงานหลวงปู่ครับมาช่วยบ้านราชเมืองเรือครับมาช่วยเมืองหลวงของอโศกให้เจริญรุ่งเรืองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทําได้ครับก็รู้สึกประทับใจน้องๆผู้ใหญ่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับทุกท่านครับแล้วก็สมนาสิกธมารรมนะครับที่เป็นหลักกําลังใจให้กับพี่น้องชาวชุมชนแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับก็ประทับใจทุกท่านครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการกรอบกูุบานัครั้งนี้ครับก็มีประมาณนี้ครับผมมันก็จะมีขี้โคลนขี้ตมมันก็บ เมนแล้วก็เลยคือหนูไม่ชอบขี่คนเลยหนูไม่ชอบมากๆนะเราก็ยืนนองสักพักค่ะแล้วก็แบบเราก็เห็นน้องไปเลยเห็นเพื่อนเห็นพี่ไปเลยลก็คือแบบเออเขาทําได้เราก็ทําได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็ทําไปก็อยากชวนทุกคนมาช่วยกันบูรณนะให้บ้า,านมันกลับเป็นเหมือนเดิมนะคะก็ประทับใจค่ะก็คือเราช่วยกันค่ะเราช่วยกันทํางานแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องกันก็คือ เราอยู่โรงเรียนเดียวกันเราก็สนิทสนมกันนะคะการมาทํางานร่วมกันมันทําให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แย่ค่ะแล้วมันก็รู้สึกสนิทสนมกับทุกคนมันเป็นกันเองค่ะออก็ไม่มีช่องว่างระหว่างคําว่าพี่น้องหรือว่าเพื่อนค่ะ<ด>แล้วก็ในงานในเดือนธันวาคมเนี้ยก็จะมีงานตลาดอาริยะด้วยค่ะก็แล้วก็มีงานเพื่อฟ้าดินค่ะอยากฝากให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะอคข,อขอบคุณค่ะค่ะจากบรรยากาศที่ได้รับชมไปนะคะก็ได้เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจกันของพี่น้อง ที่ได้มาร่วมกันฟื้นฟูนแปลงธืมาเขาเจอนะคะค่ะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ,จะเจริญธทรมเสริดีค่ะต้นทุนบ่สูงแต่ภูมิปัญญาบ่ต่าถึงตากแดดตัวดําแต่ใจชํำรอยยิ้มเพื่อผลพอเพียงได้พึ่งอยู่พึ่งกินบ่มีเงินก็บ่ดิ้นบ่อด